ตั้งแต่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับ มนต์เสน่ห์แห่งเมืองจอร์จทาวน์บนเกาะปีนัง ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมเยือนมากขึ้นทุกปี เหตุผลหลักๆไม่เพียงแต่เฉพาะการที่เมืองเมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเป็นสวรรค์ของคนชอบทานเท่านั้นนะครับ แต่มนต์ขลังของความเป็นเมืองเก่าตั้งแต่ยุคอาณานิคมอังกฤษ ได้เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวผู้โหยหาบรรยากาศแห่งวันวาน ดื่มด่ำไปกับความงดงามของตึกเก่าในช่วงเวลากลางวัน และหลับไหลในบรรยากาศแห่งอดีตในยามค่ำคืนครับหากคุณผู้ชมมีโอกาสได้มาเยือนเมืองจอร์จทาวน์รัฐปีนังประเทศมาเลเซียนะครับ สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการเข้าพักในโรงแรมที่บูรณะมาจากอาคารเก่าสมัยอาณานิคม ซึ่งจะช่วยเติมเต็มประสบการณ์การท่องเที่ยวครั้งนี้ให้พิเศษยิ่งขึ้นครับผมได้รับเกียรติจากคุณ เจ พี วอง เจ้าของโรงแรม หนึ่งเก้าสองหก Heritage Hotel พาเยี่ยมชมโรงแรมที่ได้รับการดัดแปลงมาจากตึกเก่าสมัยอาณานิคม ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองจอร์จทาวน์ครับ โรงแรม หนึ่งเก้าสองหก Heritage Hotel นะครับ ตั้งอยู่บนถนนจรัญเบอร์มา ถนนเส้นประวัติศาสตร์ที่เก่าที่สุดเส้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากย่านเมืองเก่าจอร์จทาวน์ครับคุณ เจ พี เล่านะครับว่าตัวอาคารของโรงแรมนั้นประกอบขึ้นจากบ้านที่เชื่อมติดกันอย่างสวยงามทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลังครับ โดยสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าสองหก อันเป็นที่มาของชื่อโรงแรมในปัจจุบัน โดยได้รับการบูรณะและตกแต่งใหม่ให้เป็นโรงแรมที่คงไว้ ซึ่งกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมแบบแองโกลมาเล เจ้าของโรงแรมนี้นะครับ บอกผมว่าในอดีตบ้านเหล่านี้เคยเป็นบ้านพักของผู้ว่าการอาณานิคมอังกฤษและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระดับสูงทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครอบครัว ซึ่งมีทั้งชาวอังกฤษและชาวมาเล จากข้อมูลที่ได้รับจากคุณ เจ พี บ้านแต่ละหลังนะครับ สร้างแยกออกจากกัน แต่เมื่อดัดแปลงเป็นโรงแรมแล้ว จึงปรับโครงสร้างให้มีทางเดินและระเบียงเชื่อมต่อกันทั้งหมด โดยได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ตัวอาคารในปัจจุบันซึ่งโครงสร้างส่วนใหญ่ทำจากไม้ จึงมีสภาพดีกว่าสมัยก่อนมากครับคุณ เจ พี หว่องเข้ามารับช่วงต่อจากเจ้าของเดิมได้ สาม ปี โดยหลังจากเข้ามาบริหาร เขาก็ปรับปรุงโรงแรมใหม่ทั้งหมด เพื่อให้มีความทันสมัย สามารถแข่งขันได้กับโรงแรมอื่น ที่นี่นะครับ มีห้องพักทั้งหมด เก้าสิบหก ห้อง ได้รับการตกแต่งและจัดวางอย่างสวยงาม และบางห้องก็ยังมีระเบียงให้ออกไปนั่งพักผ่อนได้อีกด้วยครับ ภายในนะครับตกแต่งด้วยไม้ มีหน้าต่างแบบวิกตอเรียน พร้อมกับประดับประดาด้วยรูปเมืองปีนังในอดีต ให้ความรู้สึกหวนคิดถึงความหลังตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบย่างเข้ามาที่นี่ครับ คุณ เจ พี หว่องบอกว่า หนึ่งเก้าสองหก Heritage Hotel มีบรรยากาศที่ทำให้ผู้มาพักนั้นหวนคิดถึงความทรงจำในวันเก่าๆ เป็นบรรยากาศที่ผสมผสานได้อย่างเป็นเอกลักษณ์ของอิทธิพลทางสถาปัตยกรรมมาเล อินเดีย และอังกฤษ ซึ่งพบเห็นได้ทั่วไปในยุคล่าอาณานิคม นอกจากนี้นะครับ ผู้มาเยือนก็จะเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศโดยรอบที่หลีกเร้นออกมาจากความวุ่นวายภายนอกอีกด้วยครับ
Houses, you know, yeah. Okay, because Malaysian were colonized.
คุณ เจ พี เล่าว่าปัจจุบันนั้นแขกที่เข้ามาพักจำนวนมากมาจากออสเตรเลียและอังกฤษ เนื่องจากบรรพบุรุษของแขกเหล่านี้เคยพักอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อน หรือไม่ก็เคยอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นแบบเดียวกับสถานที่แห่งนี้ครับ นอกจากนี้แขกที่เข้ามาพักนะครับ หากเป็นวัยกลางคนส่วนใหญ่แล้วก็จะคิดถึงส่วนเสี้ยวหนึ่งของชีวิตที่เคยอยู่ในสถานที่แบบนี้ หรือเคยโตมาในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกเข้าพักที่นี่ครับ เขาเล่าถึงเกร็ดประวัติศาสตร์ให้ผมฟังนะครับ ว่าหลังจากที่ปีนังตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ก็มีชาวต่างชาติมากมายเข้ามาทำงาน ทั้งในภาคอุตสาหกรรม หรือเป็นพนักงานของเจ้าอาณานิคม ทุกคนนะครับ ล้วนแล้วแต่เคยอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ทั้งสิ้น ผู้ที่เข้ามาพักที่นี่จึงจะได้บรรยากาศเสมือนเป็นการพักผ่อนไปกับอดีต และวันเก่าๆที่พวกเขาคุ้นเคยครับ ในประเทศไทยนะครับ เราก็จะเห็นอาคารเก่าเช่นเดียวกันนี้ ก็คือในย่านเมืองเก่าของจังหวัดภูเก็ต ที่มีลักษณะคล้ายกับย่านเมืองเก่าของปีนัง และคุณ เจ พี หว่องเองก็บอกกับผมนะครับ ว่าเขาเคยไปเที่ยวภูเก็ตมาหลายครั้ง และก็หลงรักเมืองนี้เช่นกันครับ สำหรับความเฉพาะตัวของโรงแรมแบบตึกเก่าสมัยอาณานิคม คุณ เจ พี บอกว่าผู้ที่เข้าพักโรงแรมประเภทนี้ ก็จะได้รับในสิ่งที่โรงแรมสมัยใหม่ให้ไม่ได้ นั่นก็คือบรรยากาศแห่งวันวานครับ ส่วนแนวโน้มในอนาคตนะครับ คุณ เจ พี บอกว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้น เลือกเข้าพักโรงแรมลักษณะนี้ โดยปัจจุบันนะครับ สัดส่วนของแขกที่เข้าพักระหว่างชาวมาเลและชาวต่างชาติ ก็คือ ห้าสิบห้าสิบ โดยชาวต่างชาติก็มักจะมาจากสิงคโปร์ ออสเตรเลีย สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น อเมริกา แคนาดา และประเทศไทยบ้านเราครับ สถาปัตย์แพทอง รายงานจากเมืองจอร์จทาวน์ รัฐปีนัง